สิบ อันดับสโมสรฟุตบอลที่เจ้าของรวยที่สุดในโลกหลังนิวคาสเซิลได้เจ้าของใหม่ ในที่สุดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ถูกถ่ายโอนจากมือของไมค์ แอชลีย์ไปตกอยู่กับกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียเรียบร้อยแล้วโดยเม็ดเงินของการเทคโอเวอร์ สามร้อย ล้านปอนด์นั้นไม่เพียงทำให้เชื่อกันว่าสาลิกาดงจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งในอนาคตอันใกล้แต่พวกเขายังทำให้สองอภิมหาเศรษฐีของโลกลูกหนังอย่างแมนซิตี้และปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้นต้องผวาอยู่ไม่น้อยเพราะว่าราชวงศ์จากซาอุดิอาระเบียถูกตีแผ่ว่ามีความมั่งคั่งมากกว่าเจ้าของสโมสรเรือใบสีฟ้าและเปแอสเชหลายเท่าถึงขนาดสองเจ้าสัวนำทรัพย์สินมากองรวมกันก็ยังด้อยกว่าเจ้าของใหม่ทีมของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดชนิดเทียบกันไม่ติดเลยทีเดียวและวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาดูกันกับ สิบ อันดับเจ้าของทีมฟุตบอลที่รวยที่สุดในโลกจะมีชื่อเจ้าของทีมใดบ้างก็ไปดูกันเลยกับผมเอก แอล เอ จี อันดับที่ สิบ กัวกวางชางจากวูฟแฮมตัน กวางชางเป็นนักธุรกิจและนักลงทุนชาวจีนเขาเป็นประธานและผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท For Sun International Limited ซึ่งมีธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดรายหนึ่งของโลกโดยเขาได้ซื้อทีมหมาป่าไปบริหารในปี สองพันสิบหก และพาทีมกลับขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จและเขามีทรัพย์สินมูลค่า ห้าจุดสอง พันล้านปอนด์หรือ สองจุดสาม แสนล้านบาท อันดับที่ เก้า จางจินตงจากอินเตอร์มิลาน แม้ว่าระยะที่ผ่านมาอินเตอร์มิลานจะประสบกับปัญหาทางด้านการเงินแต่จางในวัย ห้าสิบแปด ปียังถือเป็นหนึ่งในเจ้าของสโมสรฟุตบอลผู้มั่งคั่งจากการก่อตั้งกลุ่มทุนซูหนิงที่มีมูลค่า หกจุดสอง พันล้านปอนด์หรือ สองจุดแปด แสนล้านบาทเข้าซื้อหุ้นก้อนโตของทีมดังแห่งเซเรียอาเมื่อปี สองพันสิบหก อันดับที่ แปด สแตนโครนเก้จากอาร์เซนอล สแตนโครนเก้นักธุรกิจมหาเศรษฐีชาวอเมริกันเริ่มต้นจากการซื้อหุ้นของ The Gunners ในปี สองพันแปด ก่อนเพิ่มสัดส่วนในปี สองพันสิบเอ็ด นอกจากนี้เศรษฐีชาวแยงกี้ยังเป็นเจ้าของทีมกีฬาอีกมากมายทั้ง แอล เอ Rams Denver Nuggets และ Colorado Rapids ตลอดจนจับงานด้านอสังหาริมทรัพย์ ศูนย์การค้ารวมถึงอพาร์ตเมนต์ และเขามีทรัพย์สินมูลค่า หกจุดแปด พันล้านปอนด์หรือ สามจุดหนึ่ง แสนล้านบาท อันดับที่ เจ็ด ฟิลิป อันชูส จาก แอล เอ Galaxy ฟิลิป อันชูส นักธุรกิจมหาเศรษฐีชาวอเมริกันที่เป็นเจ้าของหรือควบคุมบริษัทในหลากหลายอุตสาหกรรม รวมถึงพลังงาน การรถไฟ อสังหาริมทรัพย์ กีฬา หนังสือพิมพ์ ภาพยนตร์ โรงภาพยนตร์ สนามกีฬา และดนตรี และเขาได้หันมาจับธุรกิจกีฬาหลังเคยทำธุรกิจด้านขุดเจาะน้ำมันกับครอบครัว มีส่วนร่วมก่อตั้ง Major League Soccer และเป็นเจ้าของร่วมของหลายสโมสรทั้ง แอล เอ Galaxy Chicago Fire Colorado Rapids Houston Dynamo San Jose Earthquake และ ดี ซี United และเขามีทรัพย์สินมูลค่า แปดจุดหนึ่ง พันล้านปอนด์หรือ สามจุดเจ็ด แสนล้านบาท อันดับที่ หก โรมัน อับราโมวิช จากเชลซี โรมัน อับราโมวิช ฉายาที่คนไทยเรียกเสี่ยหมี มหาเศรษฐีน้ำมันชาวรัสเซียอิสราเอล ได้เข้ามาเทคโอเวอร์สิงห์บลูส์ในปี สองพันสาม พร้อมทั้งพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จในเวลาเพียง สอง ปี เสี่ยหมีมีธุรกิจปิโตรเคมีและค้าน้ำมัน อีกทั้งถือครองหุ้นของซิปเนฟ หนึ่งในบริษัทน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และเขามีทรัพย์สินมูลค่า หนึ่งจุดศูนย์ห้า หมื่นล้านปอนด์ หรือ สี่จุดแปด แสนล้านบาท อันดับที่ ห้า อันเดรีย อันเยลลี่ จากยูเวนตุส ทายาทของอดีตประธานอุมแบโต ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้รับผิดชอบบทบาทนี้ในปี สองพันสิบ กลายเป็นสมาชิกของตระกูลคนที่ สี่ ที่นั่งเก้าอี้ตัวสำคัญ หลังจากตระกูลของเขามั่งคั่งมาจากการก่อตั้งบริษัทผลิตรถยนต์เฟียตเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า อีกทั้งยังเป็นเจ้าของรถสปอร์ตเฟอร์รารี่ ซึ่งอยู่ในกลุ่ม เอ็กซอ เช่นกันอีกด้วย และเขามีทรัพย์สินมูลค่า หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านปอนด์ หรือ หกจุดสี่ แสนล้านบาท อันดับที่ สี่ ดิทิช มาเตชิช จาก แอล เบ ไลป์ซิก และ แอล เบ ซาบวก ดิทิช มาเตชิช เป็นนักธุรกิจมหาเศรษฐีชาวออสเตรีย ผู้ก่อตั้งเครื่องดื่ม เรดบูล สร้างชื่อด้วยการเทเงินอัดฉีดวงการกีฬาและมีทีมรถแข่งสูตรหนึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้า จากนั้นในปีเดียวกันก็ซื้อทีมฟุตบอลที่เรียกขานกันในขณะนั้นว่าออสเตรียซาบวก ก่อนก่อตั้งทีม แอล เบ ไลป์ซิก ในปี สองพันเก้า โดยทั้งสองทีมของเขาได้ลงเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกอย่างสม่ำเสมอ และเขามีทรัพย์สินมูลค่า หนึ่งจุดห้าเจ็ด หมื่นล้านปอนด์ หรือ เจ็ดจุดสอง แสนล้านบาท อันดับที่ สาม ชีค มานซู จากแมนซิตี้ ชีค มานซู ซื้อเรือใบสีฟ้าไปเป็นกรรมสิทธิ์ในปี สองพันแปด และผลักดันให้ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์กระโดดขึ้นเป็นหนึ่งในสโมสรฟุตบอลที่โด่งดังที่สุดทีมหนึ่งของโลก พร้อมกันนี้พระองค์ยังดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อีกด้วย ขณะที่คานดูน อันมูลบาลัก ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ของอาดูอาบี รับผิดชอบการบริหารสโมสรในทุกๆด้านด้วย และมีทรัพย์สินมูลค่า สองจุดสามสาม หมื่นล้านปอนด์ หรือ หนึ่ง ล้านล้านบาท อันดับที่ สอง Qatar Investment Authority จาก เป เอส เช มีรายงานว่าความมั่งคั่งของนัสเซอร์ อัลเคไลฟีอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า พันล้านปอนด์ แต่ทว่าเขายังเป็นประธานของ Qatar Sports Investment หรือ คิว เอส ไอ ซึ่งเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในอุตสาหกรรมกีฬาและนันทนาการทั้งในประเทศกาตาร์และต่างประเทศ โดย คิว เอส ไอ นั้นเป็นส่วนหนึ่งของ Qatar Investment Authority ซึ่งเป็นกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของกาตาร์ที่ปัจจุบันมีทรัพย์สินภายใต้กองทุนมูลค่ากว่า สองจุดสอง แสนล้านปอนด์ หรือ สิบ ล้านล้านบาท อันดับที่หนึ่ง โมฮัมเหม็ด บิน ซัลมาน มกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบีย จากนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ตอนนี้สาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้เปลี่ยนเจ้าของสโมสรจากไมค์ แอชลีย์เป็น Public Investment Fund กลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบีย ซึ่งควบคุมดูแลโดยโมฮัมเหม็ด บิน ซัลมาน มกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียเรียบร้อย หลังจากที่มีการประกาศเทคโอเวอร์อย่างเป็นทางการ เท่ากับว่าตอนนี้สาลิกาดงกลายเป็นสโมสรฟุตบอลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ เพราะ Public Investment Fund มีทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลสุดเวอร์วังอลังการถึง สามจุดสอง แสนล้านปอนด์หรือถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็เท่ากับราวๆ สิบสี่จุดเจ็ดหก ล้านล้านบาท โอ้โห เยอะไปไหนเนี่ย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องราว สิบ อันดับสโมสรฟุตบอลที่เจ้าของรวยที่สุดในโลกหลังนิวคาสเซิลได้เจ้าของใหม่ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆกันนะครับ และถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ คราวหน้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว LAG ด้วยนะครับ